รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
กรรมาธิการท่องเที่ยวและกีฬาวุฒิสภาลงพื้นที่ศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดลพบุรี กรรมาธิการท่องเที่ยวและกีฬาวุฒิสภานำโดยนายวิสูร รัตนวงศ์ประธานคณะกรรมาธิการท่องเที่ยวและกีฬาวุฒิสภา พร้อมด้วยกรรมาธิการสมาชิกวุฒิสภาและคณะลงพื้นที่ศึกษาดูงานพื้นที่จังหวัดลพบุรีประกอบไปด้วย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์อำเภอเมืองลพบุรี พิพิธภัณฑ์ศูนย์เรียนรู้ชุมชนไทยเบิ้งบ้านโคกสลุงและสถานีรถไฟโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีโดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการต้อนรับ ร่วมให้ข้อมูลโดยในช่วงเช้าคณะกรรมาธิการท่องเที่ยวและกีฬาวุฒิสภาร่วมสักการะสมเด็จพระนารายณ์มหาราชณพระบรมราชานุสาวรีย์และเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์เพื่อรับทราบข้อมูลการบริหารจัดการพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติในฐานะแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม เป็นศูนย์กลางในการเชื่อมโยงเครือข่ายท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ในภูมิภาคพร้อมทั้งรับฟังปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานอาทิด้านงบประมาณการดูแลรักษาโบราณสถานรวมถึงแนวทางการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับรองรับนักท่องเที่ยวจากนั้นในช่วงบ่ายคณะกรรมาธิการท่องเที่ยวและกีฬาวุฒิสภาได้เดินทางต่อไปยังพิพิธภัณฑ์ ศูนย์เรียนรู้ชุมชนไทยเบิ้งบ้านโคกสลุงเยี่ยมชมการบริหารจัดการแหล่งเรียนรู้ในชุมชนวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น และร่วมกิจกรรมอาทิการทอผ้าพื้นบ้านการทำของเล่นจากใบลานการทำพริกตะเกลือการทำขนมเบื้องไทยเบิ้งการทำพวงมโหสถและการสร้างสรรค์ภาพพิมพ์พื้นบ้านซึ่งล้วนสะท้อนถึงอัตลักษณ์ชุมชนไทยเบิ้งและศักยภาพในการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่มีความโดดเด่นและได้ร่วมประชุมหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นโดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ให้การต้อนรับและบรรยายสรุปเกี่ยวกับการดำเนินงานด้านการท่องเที่ยวของตำบลโคกสลุงซึ่งประสบความสำเร็จในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ร่วมกับชุมชนอย่างเข้มแข็งแต่ยังประสบปัญหาเรื่องงบประมาณการประชาสัมพันธ์ยังไม่ทั่วถึงและระบบคมนาคมเชื่อมต่อโดยเฉพาะจากสถานีรถไฟยังไม่สะดวกนอกจากนี้การมีส่วนร่วมของคนรุ่นใหม่ในกิจกรรมของชุมชนยังน้อยส่งผลถึงความต่อเนื่องในการอนุรักษ์และถ่ายทอดองค์ความรู้ ท้องถิ่นในระยะยาว จากนั้นได้ลงพื้นที่ศึกษาดูงานผนังกั้นน้ำจุดชมวิวรถไฟลอยน้ำเกี่ยวกับการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะอาดและอำนวยความสะดวกเพื่อให้บริการแก่นักท่องเที่ยวและการเชื่อมโยงการเดินทางระบบรางระหว่างแหล่งท่องเที่ยวชุมชนและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยทางรถไฟขบวน 434 เส้นทางสถานีรถไฟโคกสลุงสถานีรถไฟแก่งเสือเต้นพร้อมชมทัศนียภาพของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ประธานคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวกล่าวว่าควรมีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและชุมชนเพื่อสนับสนุนการพัฒนาอย่างรอบด้านทั้งทางด้านบุคลากรสาธารณูปโภคและช่องทางการสื่อสารประชาสัมพันธ์เพื่อยกระดับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและธรรมชาติในพื้นที่รวมถึงการสนับสนุนการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ชุมชนให้มีความพร้อมควบคู่กับการส่งเสริมเส้นทางรถไฟสายท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวที่มีคุณค่าและยั่งยืนต่อไปให้กับชุมชนและนักท่องเที่ยว